ขอ สวัสดีนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กันทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาออนไลน์กันนะครับ วันนี้ ได้มาถ่ายทำสื่อที่วัดป่าคำบอนสูงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อคำศัพท์ทางพุทธศาสนาที่เราควรจะรู้นะครับ วันนี้ก็คือที่เราจะเรียนก็คือคำว่า อุโบสถศีล อุโบสถศีลคืออะไร อุโบสถศีลก็คือ ศีลแปด ที่รักษากันในวันพระ8 ค่ำหรือ15 ค่ำนะครับ ชาวพุทธที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานั้น ได้ไปวัดในวันพระ ไม่ว่าจะเป็นวันพระขึ้นหรือแรมนะครับ ขึ้นหรือแรม8 ค่ำขึ้นหรือแรม15 ค่ำ จะเป็นวันขึ้นหรือวันแรม8 ค่ำ15 ค่ำ เป็นศีลแปด ที่อุบาสกอุบาสิกานี้ รักษากันในวันพระเราเรียกศีลนี้ว่า อุโบสถศีล มันก็คือศีลแปดนั่นเองนะครับ ศีลแปดที่เขารักษากันในวันพระนะเราเรียกว่า อุโบสถศีลถ้ามีคนถามเราว่าเขาว่าอุโบสถศีลคืออะไรคำตอบก็คือศีลแปด ที่อุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธ รักษาในวันอุโบสถวันอุโบสถก็คือวันพระ8 ค่ำหรือ15 ค่ำ เราเรียก ศีลที่เขารักษาในวันพระนี้ว่าอุโบสถศีลครับ เป็นศีลแปดนะครับมี8ข้อนะครับ อันนี้คำแรกที่เราเรียนในวันนี้คำต่อไปที่เราจะเรียนอีกก็คือคำว่า อนันตลักขณสูตรครับอนันตลักขณสูตรก็คือ สูตรที่ พูดถึงลักษณะของขันธ์ห้า เป็นสูตรที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงแก่ ปัญจวัคคีย์ พอปัญจวัคคีย์นี้ได้ฟัง อนันตลักขณสูตรแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ คือตอนฟัง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ วันต่อมาพระพุทธเจ้าได้แสดงอนันตลักขณสูตร สูตรที่ว่าด้วย ลักษณะ ของขันธ์ห้า ลักษณะที่ไม่มีตัวไม่มีตนของขันธ์ห้า เราเรียกว่า อนันตลักขณสูตรนะครับ พระพุทธเจ้าได้แสดงอนันตลักขณสูตรจบลง ทำให้ปัญจวัคคีย์ ได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ เราเรียก สูตรนี้ว่าอนันตลักขณสูตรนะครับ ทีนี้คำต่อไปที่เราควรจะรู้อีกคำหนึ่งก็คือ คำว่า อิทัปปัจจยตา คำว่าอิทัปปัจจยตานี้ก็คือภาวะที่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้มีสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับก็หมายถึงว่า สภาวะที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นกับไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นเดียว มันไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าอาศัย เหตุปัจจัยเกี่ยวข้องกันสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ เราเรียกภาวะนี้ว่าอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตานี้ บางทีเราเรียกว่าปัจจยาการนะครับ หรือปัจจยาการก็คือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้น อาศัยกันและกันไม่มีสิ่งใดเกิดเอง เราเรียกภาวะสภาวะนี้ว่า อิทัปปัจจยตาภาวะที่แสดงถึงว่ามีสิ่งนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย จึงทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งตามมา สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ดับ สิ่งนั้นก็ดับ สภาวะอย่างเนี้ย เราเรียกว่า อิทัปปัจจยตาภาวะที่มี เหตุเป็นปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเองแต่เป็นสิ่งที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมีเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นจึงดับ ก็คือมันไม่ได้เกิดเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุอาศัยปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแต่มันอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเราเรียกสภาวะนี้ว่า อิทัปปัจจยตานะครับทีนี้ อีกคำศัพท์หนึ่ง ที่เรา ควรจะรู้ นะครับก็คือ คำว่าศีลธรรม ครับศีลธรรม ศีลธรรมคืออะไร เป็นสิ่งที่เราเรียนมาพอสมควรแล้วนะครับศีลธรรมคือความประพฤติที่ดีที่ชอบที่ดีที่งามและเรียกสิ่งนี้ว่าศีลธรรม ความประพฤติที่ดีที่ชอบที่ดีที่งาม ศีลธรรมจึงหมายถึง ความประพฤติ ที่ดีที่ชอบที่ดีที่งามเราเรียกว่าศีลธรรมแบ่งเป็นสองอย่างครับ แบ่งเป็นสองคำก็คือศีลคำหนึ่ง ธรรมคำหนึ่ง ศีลก็คือสิ่งที่เรา ควร ที่จะ งด ควรเว้น ครับ สิ่งที่ควรงดควรเว้น สิ่งที่เป็นข้อห้ามเป็นศีลครับ ส่วนธรรมก็คือความประพฤติที่ดี ที่ควรทำ เป็นธรรม ดังนั้นศีลธรรมจึงเป็นสิ่งที่มาคู่กันนั้นเราพูดเมื่อเราพูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรม เราจึง หมายถึงสิ่งสองอย่าง ก็คือ ความประพฤติที่ดีที่งาม แบ่งเป็นสองก็คือศีลคำหนึ่งธรรมคำหนึ่งศีลเป็นข้อห้าม เป็นข้องดเว้นธรรมเป็นสิ่งที่ควรประพฤติ ควรปฏิบัติตาม เป็นสิ่งที่ควรแนะนำให้ปฏิบัติตามเราเรียกสิ่งนั้นว่าธรรมนะครับ